เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยจงสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสาม สาขาลำปางเข้าไปตรวจสอบจุดความร้อนไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยจงค่ะ เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบเลยค่ะเป็นไฟป่าในพื้นที่บ้านนาโป่งหมู่ที่หกตำบลนายางอำเภอสบปราบ โดยเจ้าหน้าที่สามารถคุมเพลิงได้สำเร็จพบพื้นที่ป่าเสียหายไปกว่าสิบไร่ อีกจุดหนึ่งที่เกิดเหตุไฟป่าก็คือที่บ้านแม่ปะหมู่สี่ตำบลแม่ปะอำเภอเถินเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเวียงโกไสต้องเร่งเข้าดับไฟเนื่องจากจุดนี้เป็นพื้นที่สูงชันทำให้การดับไฟเป็นไปอย่างยากลำบากและเสี่ยงอันตรายค่ะ กว่าที่จะดับไฟได้เจ้าหน้าที่ต้องปีนหน้าผาข้ามไปดับไฟป่าจนสุดท้ายสามารถดับไฟป่าได้สำเร็จ สาเหตุยังคาดว่าเกิดจากการลักลอบเผาป่าเพื่อเข้าไปหาของป่า ขยับมาดูสถานการณ์ไฟป่าที่จังหวัดเชียงรายค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยและประเทศลาวช่วยกันทำแนวกันไฟตามแนวชายแดนไทยลาวบริเวณแก่งผาไดหมู่สี่บ้านห้วยลึกตำบลม่วงยายอำเภอเวียงแก่นพร้อมกับรณรงค์ให้ลดการเผาในแปลงเกษตรและป่าตามแนวชายแดนของอำเภอเวียงแก่น นี่เป็นหนึ่งในกิจกรรมสำคัญของการขับเคลื่อนการพัฒนาความร่วมมือระหว่างไทยลาวและเมียนมาการจัดการและลดมลพิษหมอกควันข้ามแดนที่มีหลักหมุดหมายสำคัญอยู่ที่แก่งผาได นอกจากนี้ค่ะทั้งหมดยังได้ร่วมกันประชุมเพื่อหารือการขับเคลื่อนถึงความร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่ารวมถึงปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย นายชรินทร์ทองสุขผู้ราชการจังหวัดเชียงรายบอกว่าจังหวัดเชียงรายเป็นหนึ่งในพื้นที่วิกฤตไฟป่าและหมอกควันภาคเหนือเนื่องจากมีการเผาป่าและการเผาเตรียมพื้นที่การเกษตรในช่วงหน้าแล้ง จุดสำคัญค่ะก็คือพรมแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งลาวและเมียนมาจึงทำให้ระดับมลพิษหมอกควันข้ามแดนนั้นรุนแรงและยากกับการควบคุมซึ่งที่ผ่านมาเชียงรายและแขวงบ่อแก้วมีความร่วมมือกันอย่างดีและตระหนักต่อปัญหาไฟป่าและหมอกควันรวมถึงมีกิจกรรมคิกออฟขับเคลื่อนร่วมมือกันทำแนวควันไฟเพื่อลดการเผา ขณะที่กรมควบคุมมลพิษรายงานผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศวันนี้พบว่ายังมีอีก สิบเอ็ด จังหวัดที่ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานค่ะประกอบด้วยจังหวัดแพร่เพชรบูรณ์เชียงราย อุตรดิตถ์ลำพูนลำปางพิษณุโลกพะเยาน่านและจังหวัดตากนะคะโดยฝุ่นมากที่สุดอยู่ในอำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะวัดได้ หกสิบแปดจุดเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอยู่ในระดับสีส้มที่เริ่มมีผลกระทบกับสุขภาพค่ะ